สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะพบกับช่อง KumtotoChannel อีกแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีวิธีหมกหน่อไม้ใส่ใบตองสูตรของอีสานมาฝากทุกๆท่านค่ะ จะทำทานหรือว่าจะทำขายก็เป็นที่นิยมมากๆเลยนะคะ ก่อนอื่นก็ฝากช่องด้วยนะคะ หากท่านไหนยังไม่กดติดตาม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปค่ะ สำหรับเครื่องปรุงและส่วนผสมต่างๆของหมกหน่อไม้ก็มีดังนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นหน่อไม้ต้มที่เราซื้อมาจากตลาดนะคะ แล้วก็มีไม้จิ้มฟัน ใบตอง ไม้จิ้มฟันไว้สำหรับกลัดห่อหมกค่ะ หมูสามชั้นหั่นชิ้นพอดีนะคะ ไม่ต้องให้หนามากค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ทานได้ประมาณคำหนึ่งพอดีค่ะ น้ำใบยะนาง เอาแบบข้นๆเลยนะคะ หัวหอม ตะไคร้ ข้าวเบือ ข้าวเบือนี่ก็คือข้าวเหนียวนะคะ เราแช่น้ำไว้ประมาณสามชั่วโมงค่ะ พริกแห้ง พริกกะเหรี่ยง กระเทียม ผงชูรส เกลือป่น น้ำปลาร้า น้ำปลา ใบแมงลัก แล้วก็ต้นหอมค่ะ สำหรับต้นหอมไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แต่ใบแมงลักนี่ขาดไม่ได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็จะมาเช็ดใบตองค่ะ ทั้งด้านหน้าด้านหลังนะคะ ถ้าบ้านไหนมีแดดก็เอาไปตากแดดนะคะ ให้นิ่ม ถ้าไม่มีเราก็นำไปนึ่งค่ะ ถ้าไม่นึ่งเดี๋ยวใบตองจะแตก จะทำให้น้ำปรุงหรือว่าน้ำในห่อหมกไหลออกนะคะ จากนั้นเราก็จะมาแกะเปลือกหน่อไม้ออกตรงปลายนี่เขาแข็งแล้วก็แกะออกหน่อยนึงนะคะ แล้วก็ใช้เข็มเย็บผ้าเนี่ยค่ะ เอาเล่มใหญ่หน่อยนะคะ มาขูดแบบนี้ค่ะ ขนาดของหน่อไม้ก็ตามคนปรุงเลยนะคะ ตามชอบค่ะ ระวังปักมือด้วยนะคะ ก็ใช้ความชำนาญนิดนึงค่ะ ปกติก็จะมีขายนะคะสำหรับไม้ไว้ขูดหน่อไม้เนี่ยค่ะ ถ้าไม่มีก็ใช้เข็มใหม่ๆนะคะ ใช้แทนกันได้ค่ะ พอเสร็จแล้วก็นำไปล้างค่ะ เอาความเปรี้ยวออกก่อนนะคะ ล้างแล้วบีบน้ำให้แห้ง จากนั้นเราก็จะนำไปต้มค่ะ ใส่น้ำใหม่นะคะ ต้มให้เขาเดือดประมาณห้านาทีค่ะ แล้วก็มาเทน้ำออกค่ะ ล้างน้ำเย็นประมาณสักสองครั้งนะคะ แล้วก็บีบน้ำออกค่ะ ใส่ชามพักไว้ก่อนนะคะ จากนั้นก็มาโขลกข้าวเบือค่ะ ตามด้วยตะไคร้ พริกแดง กระเทียม หัวหอมค่ะ โขลกให้ละเอียดเลยนะคะ แล้วก็เกลือป่นค่ะ แล้วก็มาปรุงรสกันนะคะ ใส่น้ำย่านางค่ะ ใส่ลงไปประมาณสัก สี่ถึงห้า ทัพพีเลยนะคะ แล้วก็พริกที่เราโขลกไว้ค่ะ ตามด้วยข้าวเบือ น้ำปลา น้ำปลาร้าค่ะ รสชาตินี้ตามชอบเราเลยนะคะ ตามด้วยผงชูรสค่ะ แล้วก็คลุกส่วนผสมให้เข้ากันกับหน่อไม้นะคะ ตามด้วยหมูสามชั้นค่ะ เติมผักลงไปตอนนี้เลยนะคะ คลุกให้หน่อไม้นุ่มเลยนะคะ แล้วก็ให้หมูสามชั้นเข้ากับเครื่องปรุงด้วยค่ะ จากนั้นก็จะมาชิมรสชิมแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าถ้าใส่ห่อหมกไปแล้วเราจะชิมไม่ได้ค่ะ ก็ขาดความนัวนิดนึงนะคะ ก็เติมน้ำปลาร้าหน่อยค่ะ ถ้าเป็นปลาร้าใส่ขวดแพ็คขายตามตลาดรสชาติเขาจะอ่อนนิดนึงก็ใส่เยอะนิดนึงนะคะ ก็จะไม่เหมือนปลาร้าดิบที่ตักออกมาจากไหนะคะ จากนั้นก็เติมพริกกะเหรี่ยงลงไปค่ะ หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้ขนาดยังไม่สุกยังน่าทานเลยนะคะ แล้วก็ใบตองที่เรานึ่งไว้ค่ะ ก็จะนิ่มๆแบบนี้เลยนะคะ แต่จะใช้สองชั้นค่ะ ป้องกันไม่ให้ใบตองแตกแล้วก็เสียดายน้ำปรุงที่อยู่ในหน่อไม้ค่ะ แล้วก็มีไม้จิ้มฟันด้วยนะคะ ไว้สำหรับกลัดค่ะ เวลาห่อนะคะ เราก็จะนำหมูสามชั้นเอาไว้ข้างล่างก่อน เพราะว่าให้เขาโดนความร้อนอยู่ก้นหม้อนะคะ เขาจะได้สุกง่ายๆค่ะ ก็ห่อแบบนี้เลยนะคะ ไม่ต้องพิถีพิถันเยอะค่ะ เพราะว่าเราเห็นเขาขายตามตลาดก็ห่อแบบนี้เลยนะคะ แถวบ้านเขาจะขายห่อประมาณ ยี่สิบบาทค่ะ ค่ะจากนั้นเราก็จะนำไปนึ่งนะคะ ด้วยไฟแรงนึ่งอย่างต่ำก็ประมาณ ยี่สิบห้า นาทีค่ะ นี่ก็ครบ ยี่สิบห้า นาทีแล้วนะคะ เราก็จะมาเปิดดูนะคะ รอยเขาเย็นนิดนึงค่ะ มาแกะดูพร้อมๆกันเลยนะคะ หน้าตาเขาเป็นยังไงค่ะ กลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ หอมใบแมงลักหอมเครื่องปรุงค่ะ ทานกับข้าวเหนียวร้อนๆนี่อร่อยมากๆเลยล่ะค่ะ เวลาเราทำห่อหมกนะคะ เราก็จะมีพริกกะเหรี่ยงนะคะ ไว้ตกแต่งเพราะบางคนเขาก็ชอบทานคู่กับพริกกะเหรี่ยงแบบนี้ค่ะ ค่ะสำหรับหมกหน่อไม้ใส่ใบตองก็เป็นที่นิยมมากๆเลยนะคะสำหรับร้านอาหารอีสานที่ตามท้องตลาดเราจะเห็นแทบทุกร้านนะคะ แล้วก็ขายดีมากๆด้วยค่ะ แล้วก็อร่อยด้วยนะคะ ก็ลองไปทำทานและทำขายดูค่ะ ค่ะเคล็ดลับดีๆแบบนี้บายช่อง KumtotoChannel ขอบคุณสำหรับการติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ